ฮวงจุ้ยในห้องรับแขก ตอนเหลี่ยมเสาแหลมคมในห้องรับแขก หากบ้านคุณมีเสาแหลมคมอยู่ด้วย และเสาแหลมคมนั้นหันมุมแหลมออกสู่ประตูบ้าน จะส่งผลร้ายต่อผู้นั่งตรงเสาแหลมคมอยู่เป็นประจำ ทำให้เกิดอาภัพอับโชค ร่างกายทรุดโทรม และเกิดเหตุร้ายอยู่เป็นเสมอ วิธีแก้ไขแบ่งได้ 3 วิธี 1. หาลูกบอลคริสตัลมาแขวนไว้บริเวณเหลี่ยมเสาทั้ง 4 ด้าน 2. หากมีทุนทรัพย์ให้ปิดทับเสาด้วยกระจกเงาโดยรอบ 3. หาต้นไม้มงคลนำมาปลูกในกระถาง และก็วางบังเสาทุกด้าน เพียงเท่านี้ความอัปมงคลจากปัญหาดังกล่าวก็จะเบาบางลง